สวัสดีค่ะ จริงจังกุลจิราวรรณ มณีรัตน์ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการ Kids Club ช่วงภาษาท่องจำสไตล์ Kids Club ค่ะ และนี่ก็คือช่วงที่เราจะเรียนรู้ภาษาต่างๆ ในประเทศอาเซียน และรอบโลกไปพร้อมๆกันค่ะ คราวที่แล้วจริงจังได้นำเสนอการนับเลขหลักสิบในภาษาบรูไนไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นล่ะ เขาจะพูดกันยังไง คราวนี้จริงจังเลยยังจะอยู่กับเรื่องตัวเลข ที่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้จริงจังขอนำเสนอการนับเลขในภาษาพม่าว่าเขาจะพูดกันยังไง ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
1พูดว่าติ พูดว่าติ 2พูดว่านี้ พูดว่านี้ 3พูดว่าตรง พูดว่าตรง 4พูดว่าเล พูดว่าเล 5พูดว่างา พูดว่างา 6พูดว่าเช่า พูดว่าเช่า 7พูดว่าคน พูดว่าคน 8พูดว่าชิ พูดว่าชิ 9พูดว่าโก พูดว่าโก 10พูดว่าตะเซ พูดว่าตะเซ วันพูดว่าเยเนะ พูดว่าเยเนะ สัปดาห์พูดว่าเดอะแปะ เดอะแปะ เดือนพูดว่าล่า พูดว่าล่า ปีพูดว่านี้ พูดว่านี้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ยังไงก็ลองฝึกกันดูนะคะ และคราวหน้าจริงจังจะมานับเลขเป็นภาษาอะไรนั้น ก็คอยติดตามชมกันได้นะคะ หรือใครอยากจะแนะนำอะไร อยากจะให้เราพูดถึงประเทศอะไรเรื่องอะไร ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ ผ่านทางแฟนเพจ Kids Club Internet TV ของเราได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับจริงจังและภาษาท่องจำสไตล์ Kids Club ได้ใหม่คราวหน้า ทาง Kids Club Internet TV รายการที่เด็กๆดูได้ผู้ใหญ่ดูดีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย